สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่กับน้องรจนาที่ซองของลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน ก่อนอื่นกะฝากทุกคนไปกดติดตามซองของน้องรจนาล้องชานเนาะเดี๋ยวน้องลี่สิขึ้นลิงก์ติ้งไว้นี้เนาะถ้าบ่ลืม
จนาลองซาน
<laughs> ส่วนหลายมันลืมเนาะจังใดกะถ้าน้องลี่ลืมขึ้นกะทุกคนกะฝากไปติดตามเนี่ยเด้อหรือว่า
ซองน้องรจนาลองซานเนาะทุกคน
แม่นนะ เป็นภาษาไทยเนาะ
แม่น
คือมื้อนี้เฮาก็สิพากันออกเดินทางไปป่าเนาะทุกคน
แม่น
ไปล่าเห็ดแล้วก็ไปอัน
ลาโน
ลาโน่เนาะเห็ด
ก็คืออันยามนี้แม่นยามหาหน่อไร่แล้วทุกคน
<coughs>
มันจะเป็นช่วงระยะหาหน่อไร่แต่บ่ฮู้ว่ามันจะออกหรือบ่เนาะเราจะไปหาอยู่พู้นเขื่อนน้ำเลิกไฟฟ้าพุ่นเนาะทุกคน
แม่นเนาะกายไปพูดเลยเนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่าอืมแคมทางอยู่ภูพูดเลยเนาะไปทางอันนั้นพูดเลยเนาะทุกคนก็น่าจะบ่ฮู้เนาะเพราะว่าส่วนน้อยเนาะเราบ่ได้ไปทางนั้นเนาะเดี๋ยวจังได๋ก็ท่าติดตามมึงเนาะทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยเรากำลังสิออกไปแล้วเนาะแล้วก็พร้อมสิถ่ายบรรยากาศแคมทางไปให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะบ่อนใดดีๆบ่อนใดวิวดีๆเนาะเพราะว่าเอฟ
อยู่ภู แม่น แม่น
ซี ก็ขอกันเข้ามาเนาะว่าอยากให้น้องลีหันถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแด่เนาะเพราะว่าคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ผู้เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนอกคือเฮาเพิ่นก็อยากเห็นเนาะเดี๋ยวน้องลี่ก็สิคอยทยอยถ่ายให้เบิ่งเด้อจังไดก็ท่าติดตามเบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาสิออกไปกันเลยเนาะนี่นะทุกคนเฮาขี่มาระยะหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นทางแดงเนาะทางปูยางแม่นน้อยเดียวเนาะตอนนี้แม่นเฮาขึ้นมา
ใกล้สิฮอดได้คนหาหน่อแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วเนาะเป็นภูโยมแล้วเนาะ
เด็ดนะ ลืมบ่ได้เอาเจมา
ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดบอนที่ห้าแล้วเนาะคือภูตัวนี้เป็นภูยมเนาะภูที่อันทุกคนเห็นอยู่ในคลิปทุกๆมื้อเลยเนาะ
แม่น
เฮา
คืออันป่าอยู่แถวนี้มันจะเป็นแบบเฉพาะบ่อนนอไลอยู่
แม่น
แล้วก็แบบพวกสาวล้องชานสาวบ้านสาวล้องชานประชาชนเขาเจ้ามักมาหาหน่ออยู่นี่ไปขายเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดละเดี๋ยวถ้า บริการเขาก่อน
ทางขึ้นก็จะมีอันสองด้านเนาะมีมาทางด้านนั้นก็ได้แล้วก็
มาทางเวียงก็ได้
มาทางอัน นี้ก็ได้เนาะเฮาขี่มาระยะหนึงแล้วมันก็จะเป็น
แม่
ทางแดงเนาะทางยางมีน้อยเดียวเนาะ
ทางยางมันจะมีอยู่ทางขึ้นเพราะว่ามันมันมันสั่นแห่
อืม
สั่นแห่สั่นว่า
รถไว้ดีสวะ
เอาไว้นี่แหละ
โอ้บ่ได้ได้รถนี่นะ
ขี่ไปจากน้อยก็จะเป็นอัน
เสื้อเข้าไปนิดนึงบ่
ทางขึ้นน้ำเลิกเนาะ
เสื้อให้ป้าวะ
เครื่องในป่าเขายังบ่เอาเครื่อง
น้ำเลิกบ้อนอัน
เอาไว้นะนี่เขาให้ขี้ง่ายแหละ
บ้อนคน
ลืมเอาประแจมา
ชาวบ้านชาวประมงไปหาปลาเนาะ
บ่ต้องไปจอดนะนี่
ตอนนี้เรากำลังเคลียร์เรื่อง
มัน
มากันแนมเห็นเลย
อันนั้นอยู่เนาะ จอดรถอยู่
เออเขาก็ว่าเฮาอยู่แถวนี้ ถ้าเอาเครื่องนั้นเขาก็ว่า
เออ
เออเขาก็หาเฮ็ดไปนั้น
ไปทุกคน
ตอนนี้เขาก็
เรากำลังสิไปเนาะ ปลาโนนี่โอ้โนนี่มีแต่ยามนี้เด้อ
เริ่มออกละยามนี้เป็นนอไร่ยามนี้นะเขาเจ้าอันเริ่มเอาไปค่ายละ
แม่นเนาะซุ่มมันจะเป็น น้อยๆเนาะ
อืม
เป็นนอน้อยๆ
มา
โอ้โห
อันต้น โอเค เริ่ม
บีกใส่ใจแถวบ้านเนาะ หัวบ่มีหยักก็ได้
ส่วนหลายเขาเจ้าจะมักมาหาอยู่ที่แหละ มันจะมีอยู่สามจุดที่หาที่ป่ามักป่ามันเอาง่ายๆเห็นทุกคน
แม่นเนาะ นี่ นี่เนาะซุ่มนอมันจะเป็นแบบนี้แหละเนาะทุกคนกระย่างกระยายเนาะซุ่มมันบ่งามเวลามันออกมันก็ออกอยู่นอกพี่เด้
นี่ คือมันจะเป็นอย่างนี้ แถวนี้โบงามแถวนี้นะ
อืม
สวยๆเลย
โอ้มาแถวนี้เจ้าที่แรงเด้อ คอยซนเด้อ
แถวนี้โบงามไปแถวนี้
มีวะเออเออนี่ทุกคน มาเดี๋ยวเพื่อนเบิ่งกันไป
โอ้ หอยเขาจะเอาเนี่ยเขามาห้าก้อนเฮาเลยนี่เนาะทุกคน
อืม มัน นี่นะ
หนอหนอ
โอ้โอ้โอ้
ประเทศนอนี่มันนอไรและสุดยอดนะ
เออหรือว่าอันอยู่เขตอื่นโนอื่นกับบ่ฮู้เนาะแต่ว่าอยู่เขตหาแม่นโนไลสุดยอดกว่าหมู่เนาะ
แม่นนี่ นี่ ที่เป็นอย่างที่สวยทุกคน เปลือกมันแข็งๆเลยเนาะอันนี้
เออ
ไม่ได้
พูดด้านนั้นมานี่
เออเอามาก็มาเอ้ย
นี่
นี่
อ้า
น้องงามอยู่อืม
ปลายมันน้อยๆเนาะแต่อันนี้มันซ้ำนี้นะทุกคน
อามาเอากระแจไหม
อ่ะ อ่ะใช่ไหม ซุ่มมันก็ประมาณนี้นะทุกคนอู้
อู้นี่นี่นี่ อู้ยังบ่มีเพื่อนมาห้าปันใดเลยนะ
เออคิดว่าซิบ่มีก็หลุดนี่นี่ โอ้ทุกคน
งาได้เอากระแจน่ะ เพิ่นเพิ่นเอารถมาไว้แถวนี้แล้วเพิ่นจึงนำเข้ามา อยู่นำเข้านี่
มามา มา
เดี๋ยวเฮาสิเอากระแจรถให้ไอ้ใหญ่ไปอันไว้ก่อนเพราะว่าเฮาก็เสียวๆอยู่เนาะ
อันนี้คงน้ำเนาะ
<laughs> ถึงรถที่คันเก่าก็ย่าน <laughs> ว่ามามาผู
โอ้ยอยู่อยู่ล้องชานนี้คันเก่าคันใหม่เขาเจ้าโบเป็นเด้อ
ขุดขุดลึกๆกันเด้อ มื้อนี้เฮาบ่ได้มาสองคนเด้อเฮามาสามคนกับไอ้ใหญ่เนาะ
โอ้มาไกลไปนี่เฮาบ่กล้ามาสองคนเนาะบ่คืออยู่เขตแถวเฮือนเฮาเนาะเขตอยู่แถวเฮือนเฮาพาหลานพาลูก
เฮาบ่กล้ามา นี่เนาะบริการเฮาไป
มาก็ได้เนาะแต่อยู่ไกลเฮาบ่กล้าพามา
แต่ว่าพวกเฮาก็มาพี่แต่เฮาพวกเฮาก็มาหาตลอดอู้งามขนาดตัวเนี้ย
อ้า รถ เยอะขนาดเนาะ
นะ งามแท้งามวะ ฮะ เออเอออู้ตัวนี้ก็งาม
ถึงสักออกมาจึงเอา
เอาใส่เอาใส่เป่าจะดีก็เอ้า
เอามา
เคลียร์เคลียร์เด้ ก็นอไล่แล้วเนาะ
แม่นละบ่
เอ้า
เข้ามาหาแต่อยู่จุดนี้แหละ เอาเสื้อทงอย่างคนโบเอาเสื้อกระเป๋าเหลือไหม
โอ้ยมันยากอืมมันสีขาด
จะมาไหม
จุดนี้แหละใหญ่ที่สุดหานอกนะ
โอ้
บอนอื่นหันบ่ใหญ่มันบ่เป็นป่าใหญ่
อืม
เป็นอย่างพวกเฮาเขามาหาอยู่ไกลเพราะว่ามันเป็นจุด
มันมีแต่อยู่นี้
มันจุด
ชาวบ้านอยู่นี้
จุดดั้งเดิม <laughs> จุดที่เขาเจ้ามาหาแถวนี้ ใส่หมวกแล้วมันยุมันยะเว้ยค่ะหมวกตัวนี้ เขาเจ้าก็มาหาเด้เคลียร์เคลียร์อยู่นี่
อืม
กินเกลียง
เจออันตาไปเลยโอ้เด้แม่นเลย อู้เด้
อืม
นี่อยู่หันนะ
โอ้โอ้โอ้
นี่ชิเด้อละ
นี่นี่บังมันดิ
เออเบิ่งถ่ายรูปกันเด้อ
เออ
ถ่ายรูปไว้ปีเฮ็ดรูปกันเด้อ
ยาวอะไรวะ
เอาว่ามันจะสูง
แนวนี้ล่ะค่ะ นี่นะทุกคน
สุ่มนี้ออกลายขนาด
เราคือบ่ซับลงหากมาอยู่ลม
บ่มันแข็งโพด อ้าทุกคน
ซุมนี้มีลายเนาะเนาะซุมนี้
สุ่มนี้มีลาย
โอ้ยยุงลายตัวอะไรวะ
สวมหัวเขาวีวี ใส่หมวกแล้วมันเกะกะขนาด
นี่ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาเบิ่งเด้อ โอ้โหหมด
ยุ่งกับตอมวีวีทุกคนเพราะว่ามันบ่มีแดด เอาเอายากตัวนี้
มันจะมีน้ำไหลออก
อยู่หันนอนึงเนาะ
ขาตัวนี้
นี่อยู่นี่นอนึง ตัวมดมันขึ้นนะ
แม่นมันสิ
นี่
นออันนี้มันสิเป็นแบบขี้ดิน
ผ่านคนบ่ฮู้ก็แม่นบ่เห็นนะ
ขาหักไหม
นี่ อยู่นี่ฮะเอาเลยยาวละ นี่นะ
นี่
เห็นแล้วทุกคนเนาะ
นี่
ทุกคนทุกคนเห็นแล้วทุกคน คุณสามสี่นอ
สิไปเอาว่ารถเฮ้ยไอ้นี่ขุดเอาเลยบ่
เอามาเบิกเอามา
พูดได้ไหม
นี่ มันจะเป็นนอลักษณะนี้นะ
มาคุดเอาไหม
เออ
นี่เด้ตัวนี้เด้
พูดตัวนี้มาก่อนแม่
นี่
เกิดมาไม่เคยเห็นอยู่บนนี้หาก็เคยเห็น พอบอกเคยมาจะเถื่อก็เลยไม่เคยเห็น
เออ หมดแล้วปะ
อืม
หมดแล้วเนาะ
ซุ่มนี้หมดแล้ว
ดินดินดินดีแถวนี้ เขาบอกใส่เงินจะมาอยู่ป่าเลย เป็นคนป่า เห็นว่าสามนอ
นี่ มดตอมพึ่งพึ่งอยู่สงสัยมันว่านได้นี่
มันที่เห็นปลายบริการมดเขียวเป็นเปลือกเออแม่
อืม เอาคุดคุดคุด
โอ้มามีดเห็นไหม
อ๋อยังเสียอันนั้นอยู่
จักอันขวดเลยย่าน พอลุงคุ้งขั้ว
นี่เนาะอ๋อมีแต่มด
โอ้ยใหญ่ขนาด
มาเฝ้ากันเลยเนาะใครใครจะเป็นคนซอกให้ครับ
อืม อืม นี่นะ
โอ้
หมดเยอะมากเล้ย
โอ
นี่น้อยยาว
สงสัยมันว่านเนาะ
ๆมดมากแค่ได้นอน
โอ้สีเดอมาเบิ่งดูนอมาเบิ่งดู
ได้ก็ เอาห้าบเดียวนึง
เดียว
นี่พอแล้วเก่ง
นี่
เดี๋ยว
เยอะแล้วนะ
นี่
มีปะ เออ ไป
นี่นอนนี้อีกนะรถ
มีปะ
เออเด้ ตัวนี้แห้งวุ่นดินออกเลยตัวนี้ นี่ นี่
เหรอ
เห็นว่ากล้องก็เห็นอยู่วะ
<laughs> นี่
<laughs> นี่เอาเอาจุเลยจึงเห็น กล้องนี่อยู่กับเกอกับไก่เนาะ
มันแบบอัน มันบ่โฟกัสนะ
มันเป็น อืม
มันมัว
เอาไปเจอเกอได้เทพัดบุเห็นมันมัว โอ
อืม้ โนดิน คุณยุงเยอะมาก
จักยุงจักฮีนะสิเนาะ
หมดก็พอหมด
อย่างมันพุ่มกับคา ตอนนี้เราอยู่ในป่าดง
เอา
เฮ้อตอนนี้ไม่เห็นแสงแดดเลยนะ
จับมาแม่ ฮะเด้เด้หันอยู่หันไปโคตรเอา
ให้ทุกคนเดี๋ยวเราหานออีกก่อนเนาะ
เข้าเลย
อ้านี่ทุกคน
โอ้เป็นไง
เพิ่งไหม ความ
อ๋อไม่ติ้ว
อุดมสมบูรณ์
ดูนะต้นใหญ่
ตัวเมงกวง
แค่ออกอาก
จุราอัน มาจับนอเนาะเอาว่ารถตัวนี้
เอา
มันบุกาติเนาะ
บ่เอาไปให้เด็กน้อยดิน
อ้าอ้าไม่ติ้วตัวนี้ใหญ่แค่ใหญ่ว่ะ
โอ้ยกระแมนอยู่ว่ารถ
แม่ละบ่
ตีมันคือเป็นแบบนี้เอ้า
จะพ่วงเนาะ
อ่ะม่อนเข้าไปยังฮะ
มันยังนอนอยู่นี่บักอะไร
เฮ้ย
มันนี่เตรียมสิกัดเตรียมมันสิยุ่ม อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
นี่ทุกคนตัวนี้นะ เบิ่งนะ
นอกตัว
ว้า อันเมื่อกี้อ่ะนอไล่แท้ไล่ว่าจะลืมท่าย
คุณน่ะยังอยู่แถวคุณน่ะ
เอ้าเบิ่งรถเอานอมาเบิ่งดู
ได้บักอะไร นี่ สิได้เครื่องเป่าแล้วทุกคน นี่
นออันนี้แซ่บเด้อนะ
บ่ได้แปลกใจเด้อเพราะว่า เป้าหมายของคนมาเอา
คุณนะ
หมู่มานำกันหลายๆคนเอาผู้ละเป่าละเป่ามาโลดทุกคนได้เป่านึงแล้วก็พากันเมื่อ
บางคนก็จนว่าได้เปล่านี่
แม่น
นี่รถนอนนั่นเอาเอาไปซับเอาไหม
เดี๋ยว
นี่ เอา
มันไล่มันเป็น
มันเป็นอัน
เป็นป้า
เป็นแต่เบอร์นะเป็นเบอร์ในนี้ออกมานะ
แม่น
เฮาเกลือเฮาคันคนบ่ฮู้ก็แม่นบ่ได้
เอาเอาเอาเสียมมาดวงเดียวก็เลยว่าซา
ญาติกันเอาอยู่
ญาติกัน โอ้นอดิน
นั่นจริงนะ
นี่ กำลังจิปุ้ง
อืม
เห็นเขาว่า
เห็น เมื่อกี้นี้รอนอลายแห้งจะว่าลืมถ่าย
ลืมถ่ายคลิป แต่ไปเอานอนใหญ่ๆพุ่นละ
ไปอยู่เสือ ไปตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางความมืดมิดแห่งเนาะ อืมนี่เด้ รถ
เพิ่นก็พูดใช่ไหมอ้าวได้ได้เด้
ฟังอยู่ดิน
ฟังอยู่ดินกะขุดขุดลงให้มันเลิก
นี่ เอา รถเอาไหม ซับเอาไหม
ไปซุ่มพุ่นน่ะตัวงาม
นี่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 ก็ได้ นี่ โอ้ นี่
หนักแล้วก็เลยนะ
เออ อู้
ได้อีตุ้ยมืด
ป้ารถ ป้าอันนี้ดอดินแท้ๆ
เน่เน่เน่นอนนี่นะกูลองหัวออกมาเนี่ย
ฮัลเล่ป้า นี่นะ
อุ้ยมึงไปเจออันห้องกูเฮ็ดมันก่อนมึงสิตื่น
ตัวเด้อ
คือกูบอกมึง
เอาละ
ยัง
นี่ ป้า นี่อีกโอ้ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ตอนนี้เขาจะมาหาบ่ฮอดแถวดุม
แป๊บนะจ๊ะ
ฉันบอกแล้วไม่เชื่อฉัน
นี่ทุกคน เดี๋ยวเราถ่ายรูปแป๊บนะจ๊ะความอุดมสมบูรณ์แห่งมันจนว่าอัน แมงไม้ ตัวอันมดจะว่าตอมเนาะ
เกือบบ่เอาเสียมมาเนาะ
เอ้ยเอี้ยนผู้บ่าวบ่ออกมาซ้ำ
มาแล้ว
ทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากป่าหิมพานต์
ป่าแล้ว
ป่า นี่
ได้เห็ดด้วย
เราได้เห็ดเนาะอันนี้มันเห็ด น่าจะเห็ดปวกกับเห็ดตวงฝุ่นเนาะ สีเด้อเบิ่ง
นี่เบิกเป่านี่เครื่องเป่าทุกคน
ได้เครื่องเป่าเนาะ
อี
อ่า
ยังยังอยู่ลำโพงไอ้ใหญ่อีก
ปัดเมื่อแล้วเราจังสิไป
ทอกให้เบิ้ง
ทอกให้เบิ่งเนาะ
ฮ้อนแหงเดี๋ยวไอ้ใหญ่เอามาเราก็สิไปเอารถเนาะ
แม่
ตอนนี้เราก็ยังเสี่ยวอยู่ว่ารถเขายังอยู่หรือบ่
ได้ประมาณรถหนึ่งนี่เลยเนาะ เออได้ประมาณรถหนึ่งได้ประมาณเป่าหนึ่ง
เป่า
เราเรื่องรถกับว่ารถรถ
เบิ้งเอามาเบิ้งลงมันได้ได้บ่ ฮอดเครื่องเป่าบ่
ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะเฮากับบุฮูเนาะออกมาพี่กะเอ้าเอ้าคือแจ้งให้ล่ะ
เฮ็ดเองเราไปคิดเด
ออกมาพี่ยัน
ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแต่ว่ายังแดดมันน้ำค่ำอย่าง
สี่โมงครึ่งละ อืม
เบิ้ง อันนี้แม่นเพิ่นห้าผู้เดียวอันนี้นะ
เอ้า
พี่เด้อ
อันนี้ได้อันใดได้อัน
อย่าดึงออกอย่าดึง
ได้ดอกไม้ โอ้มีแต่หน่อใหญ่อีกได้นี่
ค่อย
อ่า
อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้ใส่อันนั้นเพิ่นเอาผ้าฟันให้มันจึงซาน
อันนี้ ปลาได้ประมาณเป่าบ่ฮอดเป่าเนาะ
เครื่องเป่า
อืม
เครื่องน้อยนึง
เป็นเครื่องเป่าเนาะ
นี่ เจ้าก็ไปไปน้ำเลิกที่เนาะ
ไปน้ำเลิก ไปหาปลา
อ้าวมันก็มาสอดทางเขานี่
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะ
ไปซอดหรอบ่ฮะ ไปซอดหรอบ่
ตอนนี้เราก็กำลังสิเมื่อละ
แม่น
ไปเฮือนกันเลยเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะเดี๋ยวสีทอกให้เบิ่งเนาะ
อุ้ยเป่ามาเบิ่งโตนี้นะ
ได้ได้สำใดเนาะ
เออ
อันนี้แมงกวงนะแมงกวง
ตุกลวง ตุกวงอ่า
ตัวนี้มันส่วนโตดวงเป็นเลย
อยู่คนอื่นบ่ฮู้อยู่บ่อนอื่นบ่ฮู้ว่ามักกันเลยเนาะ
ตัวดวง
ดอกสกู
บ่มันจับอยู่นอกทางนอกค่ะเนาะนอกก็บ่
เออตัวดวง
เออแต่ว่ามันตัวดวงกลายพันธุ์
ได้ตายก่อนละ
เจอเห็ดปวกดอกหนึ่งดอกไง
เอออันนี้ว่าตัวดวงกายพันธุ์
เอออันนี้แหละตัวดวงกลาย
เออ อันนี้แหละแม่พันธุ์มันนะ
อืม อืม
ใช่
แม่นบ่เห็ดปวก
เออ
เห็นสมแม่นปวก
ทอกทอกเออทอกมันดูพร้อม
เนอะ ดูดิ ป้า ดูหลาย
อืม
หลาย ป้า
บ่มีปลามีแต่นอ
อ้า
โอ้โน
ตัวนี้คือซีเมนโนที่ใหญ่กว่างูเนาะ
ตัวนี้
คิดละพี่นอที่ใหญ่กว่าโมอยู่
เอาทอกเนาะเอามีดเอามีดเอามันด้วย เออ
โอ้นี่เห็นบ่
ต้นไม้ประดับ
เนี่ยติดหมด
เขาเอิ้นกกหยังเหรอ
ไม่รู้
<laughs> เห็นงามแล้วเอามาซะ
จะไปเลี้ยง
อีกเต่าหนึ่งเนาะทุกคนเอ้ย โอ้
พูดนะ
โถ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 
อ้ามีแต่นอดิน
อ้าเนาะมันจะเป็นสาวเนาะ อ้ายฮู้แต่โดนแล้วก็ไปซอกมากินแต่โดนแล้วเนาะ
อันนี้ผลงานคนเดียวได้
อะไรอีเมว่ายังบ่ออก
หน่อไรนะ
เอาจะทิ่มไม่ปวกไป
พวกวันนี้ เอาไป
เป็นอันนี้เป็นตาไปอีกโอ้เนาะ
เออ
มีแต่น้อยใหญ่ๆ
มื้อหน้าไปเอาอีกมื้อหน้านะ นะ
นะมีแต่น้อยใหญ่
ยุคทางมันรถอยู่วะ
นี่
แท้
นะ จับโซ่
อ่างามขนาด ใหญ่ๆเนาะทุกคนนี้เนาะกับได้ประมาณนี้เนาะเนาะเฮาเนาะ
แม่น
โอเค ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไลค์กดแชร์
นอ
ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
ไม่ไร เอาเม็ดแก่
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
ไม่ไหม้สดๆ